ก็สวัสดีครับ ก็จะมาสอนลง killing floor นะฮะ นะฮะ นี่ นะโอเค ก่อนอื่นเข้า Google ครับ พิมพ์ตรงนี้ว่าอย่างนี้นะฮะ โอเค กด enter ก็ มาถึงตรงนี้ก็ เขาก็จะอธิบายอะไรต่างๆนะ กดตรงนี้ถึงสิบสามนะฮะ ให้โหลดมาทีละอันนะ ไม่งั้นช้า โอเค part หนึ่งถึง part สิบสองมัน สองร้อยเมกนะฮะ ส่วนสิบสาม หกสิบสี่นะฮะ โอเค พอโหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะได้ตัวนี้มา นี่ฮะ หนึ่งถึงสิบสาม นะ ก็ตรงนี้แล้วก็กด ตรงนี้นะฮะ ก็จะได้มา หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้ฮะ ถ้าเลือกว่าจะลงไว้ที่ไหนนะฮะ เช่นผมจะลงไว้เดสก์ท็อปนะฮะ ก็กดตรงนี้แล้วกดโอเคนะฮะ โอเคครับ พอได้มานะฮะ โอเค มันลงแป๊บเดียวนั่นแหละ กดตรงนี้นะ เข้ามากดตรงนี้ อ่ะ ก็จะให้เปลี่ยนชื่อนะ ก็ผมตั้งชื่อไว้อย่างนี้ผมชอบนะ กดไฟล์เซฟ โอเค พอได้มาแล้วนะฮะ ก็ เข้าเกมด้วยตัวนี้นะ นี่ เนี่ย โอ้ย นะ นะ เข้าตรง multiplayer นะฮะ แลนก็ เล่นกับเพื่อนนะฮะ แต่ มันเล่นไม่ได้หรอกฮะ เพราะว่าต้องรอให้คนเข้าอะไรอย่างนี้นะ โอเค แมปเยอะนะฮะ เพราะผมลงไว้นะ โอเค กดตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือง่าย ยาก ปานกลาง ยากอะไรอย่างนี้นะ โอเค ง่าย เล่นแบบยาวหรือแบบสั้น ก็โอเคนะ กดตรงนี้ play โอเค ก็ได้มาแล้วนะฮะ รอสักครู่นะ อืม โอเค นะ ก็ยังไม่มีพวก กด ready นะฮะ โอเค โอเคนะ โอ้ย แหลก นะ มันจะแหลกนะ เพราะว่าถ้าผมถ่ายคลิปไว้ โอเค โอเคฮะ จบ